คุณเคยถือเหรียญเล็กๆสองบาทไทยในมือแล้วคิดไหมว่ามันอาจซ่อนขุมทรัพย์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนลองหลับตานึกถึงภาพเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลาที่ชีวิตยังดำเนินด้วยความเรียบง่ายผู้คนใช้จ่ายด้วยเหรียญเก่าธนบัตรเก่ารถเมล์รถตุ๊กตุ๊กข้าวแกงรถเด็ดข้างทางใครจะไปคิดว่าเศษเหรียญที่แลกทอนกันแค่สองบาทอาจกลายเป็นหนึ่งในของสะสมทรงคุณค่าเหรียญสองบาทปี สองพันห้า มีจุดเริ่มที่ไม่ธรรมดามันถูกผลิตในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจและการเมืองของประเทศกำลังสั่นคลอนหลายคนอาจไม่ใส่ใจแต่สำหรับนักสะสมตัวจริงนี่คือจุดเริ่ม ของยุคเหรียญสะสมนึกภาพตามว่าหลังผ่านมือคนมานับหมื่นนับแสนคนแล้วคนเล่าเหรียญนี้อาจถูกโยนทิ้งถูกใช้จ่ายอย่างไม่ใส่ใจหรือถูกเก็บเข้ากระเป๋าหลายปีโดยไม่มีใครสังเกตถึงกระนั้นเมื่อเวลาผ่านไปมันกลับปรากฏตัวในมือของคนที่รู้ค่าของอดีตคุณผู้ชมที่อายุมากหน่อยอาจยังจำได้ดีเมื่อโทรศัพท์บ้านยังกดเหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทเหรียญสองบาทที่เราเคยเมินกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำการบอกเวลาที่ลืมไม่ได้การรอรถเมล์ใต้แดดร้อนหรือเสียงเหรียญดังตึงๆเวลาหยอดตะกร้าข้าวสารแต่ที่จริงแล้วเหรียญสองบอ หาทอปี สองพันห้า ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหมุนเวียนทั่วไปอย่างเดียวมันถูกผลิตอย่างจำกัดบางรุ่นถูกเก็บไว้ในคลังธนาคารบางส่วนถูกปล่อยออกมาตามตลาดแล้วแทบทั้งหมดถูกใช้จนเลือนหายไปกับกาลเวลาคุณลองคิดดูเหรียญที่ผ่านผ้าขี้ริ้วผ้าขาวและมือหลายคู่อาจรอยขูดขีดมีรอยถลอกเหมือนถูกลืมไว้กลางสายลมและฝนแต่ขณะนี้มีคนกลุ่มหนึ่งที่ตาไวเขาเลือกที่จะสะสมสิ่งที่คนอื่นทอดทิ้งเขาทำความสะอาดเบาๆตรวจสอบสภาพรักษาให้สมบูรณ์แบบที่สุดและเก็บไว้เหมือนเก็บอดีตของชาตินี้ไม่ใช่แค่เหรียญนี่คือชิ้นส่วน แห่งประวัติศาสตร์เหรียญที่เราเคยใช้โดยไม่สนใจกลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีตเหรียญที่บอกว่าเรามีช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยมีวันที่ต้องประหยัดและวันที่เราเดินผ่านตรอกซอกซอยเก่าตอนนี้ผมขอให้คุณจินตนาการซีนนี้เหรียญสองบาทในมือคุณเงาแสงไฟอ่อนๆเสื้อเชิ้ตลายขาวดำเก้าอี้ไม้ในห้องโถงเก่าเสียงลมหายใจช้าๆกับความรู้สึกว่านี่อาจไม่ใช่แค่เหรียญแล้วผมจะพาคุณไปสำรวจค่าที่แท้จริงของมันในวงการนักสะสมมีคนหนึ่งที่ค้นพบว่าเหรียญสองบาทปี สองพันห้า ในสภาพเยี่ยมขอบคมเรียบเงาไม่มีรอยขีดข่วนเอ สียองดังตอนโยนบนโต๊ะเหมือนเหรียญใหม่กลายเป็นหนึ่งในเหรียญที่หาได้ยากที่สุดในตลาดหลายคนถามว่าแล้วมันคุ้มค่าต่อการเก็บไหมใช่ครับถ้าคุณเป็นคนที่ให้คุณค่ากับอดีตให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์และเข้าใจคุณค่าทางใจลองคิดดูในขณะที่เหรียญรุ่นทั่วไปมีค่าแค่สองบาท แต่สำหรับคนที่รักเหรียญเหมือนกับนักล่าสมบัติพวกเขาไม่มองแค่ราคาพวกเขามองที่เรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังเหรียญอย่างเช่นชายคนหนึ่งจากกรุงเทพที่เคยใช้เหรียญนี้หยอดโทรศัพท์ต่อคิวทุกเย็นเขาไม่ได้คิดว่ามันมีค่ามากมายจนกระทั่งวะ อันหนึ่งเขาพบว่าหายากมันไม่เหมือนรุ่นอื่นที่เห็นทั่วไปเขาเริ่มตามหาสืบค้นหันไปถามกลุ่มนักสะสมแค่คุยจากตลาดเก่าจนสุดท้ายก็ได้มาเหรียญที่ผ่านช่วงเวลามากว่าทศวรรษเมื่อเขาจับมันในมือครั้งแรกเสียงเหรียญดังกระทบโต๊ะคล้ายเสียงระฆังเล็กๆในหัวใจของเขาและเขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่านี่แหละสิ่งที่ผมตามหาความรู้สึกแบบนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินมันคือเรื่องของความทรงจำเรื่องของคุณค่าที่ไม่มีวันสึกกร่อนผมอยากให้คุณลองจินตนาการว่าถ้าคุณเก็บเหรียญนี้ไว้แล้วสิบปียี่สิบปีข้างหัก หน้าเด็กๆหลานๆของคุณถามว่าทำไมคุณถึงเก็บเหรียญนี้ไว้คุณอาจจะยิ้มและเล่าให้ฟังถึงวันที่โทรศัพท์ยังหยอดเหรียญการจ่ายค่ารถเมล์การซื้อข้าวสารจากร้านค้าเล็กๆในชุมชนนั่นคือสิ่งที่ทำให้เหรียญสองบาทกลายเป็นของที่มากกว่าเงินและเมื่อคุณภาพของเหรียญครบถ้วนเมื่อความโหดร้ายของกาลเวลายังไม่แตะต้องยอมรับว่าคุณถือเหรียญหายากไว้ในมือหลายคนอาจมองเปลี่ยนเหรียญเป็นของสะสมแบบเล่นๆแต่สำหรับนักสะสมตัวยงนี่คือมูลค่าที่แท้จริงผมไม่อยากให้คุณคิดแค่วันนี้จะขายได้ราคาเท่าไหร่แต่ขอให้คุณคิด แต่ว่าวันข้างหน้าใครจะยอมจ่ายเพื่อสิ่งนี้และนั่นคือเหตุผลที่เหรียญสองบาทปี สองพันห้า เดียวกันที่คุณถืออยู่นี้ได้รับความต้องการจากคนกลุ่มเล็กแต่เฉียบขาดคนที่เข้าใจคุณค่าเห็นคุณค่าของอดีตเห็นคุณค่าของความทรงจำจนกระทั่งวันนี้ผมมีข่าวที่จะทำให้คุณต้องทำใจสูดลึกผมพบข้อมูลล่าสุดจากนักสะสมมืออาชีพว่าเหรียญสองบาทปี สองพันห้า ที่มีสภาพสมบูรณ์เยี่ยมที่สุดในตลาดมีมูลค่าประเมินอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทใช่คุณอ่านไม่ผิด แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจากเศษเหรียญเพื่อแลกค่ารถเมล์กลายมาเป็นสมบัติของนักสะสมที่แลกด้วย ยะหลักพันบาทถ้าคุณเคยเมินเหรียญนี้ถ้าคุณกำลังถือมันโดยไม่สนใจลองหยุดดูสักนาทีลองตรวจสอบรอยคมขอบเหรียญเงาโลหะน้ำหนักเสียงตอนพลิกเหรียญเพราะอาจมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในมือของคุณ ก่อนจะไปต่อขอให้คุณกด subscribe ไว้ก่อนเพราะช่วงต่อจากนี้คือช่วงที่ผู้ชายวัย สามสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีขึ้นไปส่วนใหญ่ต่างบอกว่าฟังแล้วขนลุกเหมือนย้อนกลับไปอยู่ในยุคเหรียญจริงๆและผมอยากให้คุณได้รับประสบการณ์นั้นเต็มๆตอนนี้ลองหายใจเข้าช้าๆแล้วมองเหรียญที่อาจอยู่ในลิ้นชักคุณลองคิดถึงคำถามหนึ่งคำถามที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากถ้าเหรียญเล็กๆหนึ่งเหรียญเก็บเรื่องราวของชีวิตคุณมาตลอดหลายสิบปีมันจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังผมขอพาคุณย้อนเวลากลับไปอีกครั้งไปยังยุคที่เหรียญสองบาทปี สองพันห้า เริ่มหมุนเวียนสู่ตลาด แต่คุณยังจำได้ไหมวันที่เงินสองบาทสามารถซื้ออะไรได้บ้างซื้อโอเลี้ยงแก้วเล็กข้างทางซื้อขนมเด็กๆที่ร้านโชห่วยหน้าวัดซื้อถุงพลาสติกแข็งๆใส่น้ำแข็งหลอดจากร้านชำสองบาท คือเงินเล็กๆที่เรามักไม่เคยให้ความสำคัญแต่เมื่อเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งของประเทศการผลิตเหรียญมีความเปลี่ยนแปลงราคาต้นทุนโลหะสูงขึ้นการออกแบบเหรียญบางชุดต้องปรับใหม่หลายรุ่นถูกผลิตจำนวนไม่มากหรือผลิตแล้วเลิกผลิตก่อนกำหนดจนทำให้เหรียญบางปีบางแบบกลายเป็นของหายากโดยไม่ตั้งใจเหรียญสองบาทปี สองพันห้า ก็เป็นหนึ่งในนั้นมันถูกใช้จริงถูก วนจริงและเพราะถูกใช้จริงเป็นเวลานานทำให้เหรียญที่สภาพดีมากๆยิ่งน้อยลงไปทุกปีทุกเดือนทุกวันผมเคยเจอชายคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปลายปลายเขายืนอยู่ในตลาดของเก่าแถวพระนครเขาหยิบเหรียญสองบาทปีเก่าๆทีละอันตรวจทีละด้านพลิกแล้วพลิกอีกเสียงเขาเบามากแต่ผมได้ยินชัดเจนว่าเขาพึมพำอะไรบางอย่างนี่คืออดีตของผมเขาไม่ได้หมายถึงมูลค่าเงินแต่หมายถึงภาพชีวิตที่เคยเกิดขึ้นจริงครั้งหนึ่งคำพูดนั้นทำให้ผมเข้าใจทันทีว่าเหรียญไม่ได้เป็นเพียงของสะสมแต่มันคือกระจกเงาที่สะท้อนชีวิตผู้คนความทรงจำภาพไทยในยุคหัก นึ่งที่ยังไม่เคยถูกลบเลือนไปไหนคุณลองคิดดูผู้ชายวัย สามสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีขึ้นไปผ่านเรื่องราวอะไรมากมายเคยขี่มอเตอร์ไซค์ควันคลุ้งกลับจากทำงานเคยต่อคิวซื้อน้ำมันช่วงราคาขึ้นเคยรับเงินเดือนใส่ซองสีน้ำตาลเคยให้ลูกหยอดเหรียญลงกระปุกหมูเหรียญสองบาทปี สองพันห้า ก็เคยอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นมันอาจเคยอยู่ในกระเป๋ากางเกงคุณในวันที่คุณเหนื่อยที่สุดมันอาจเคยถูกใช้ซื้ออาหารให้ครอบครัวอาจเคยตกในซอกเบาะรถเก่าหรืออาจเคยอยู่ในวันที่คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่และเพราะเหรียญเหล่านี้ถูกใช้จริงใช้จนสึกใช้จนลืมนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เหรียญในสภาพสวยงามแทบสูญพันธุ์จากตลาดนักสะสมหลายคนบอกว่าเหรียญหายากจริงๆไม่ใช่เหรียญที่ผลิตน้อยแต่คือเหรียญที่ผลิตเยอะแต่ถูกใช้จนแทบไม่เหลือตัวสวยให้สะสมเลยต่างหากเหรียญสองบาทปี สองพันห้า ตกอยู่ในเงื่อนไขนี้แบบเต็มๆและตอนนี้ความต้องการมันกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากกลุ่มนักสะสมอายุหลักสี่ ห้าสิบถึงหกสิบ ที่เริ่มอยากเก็บความทรงจำมากกว่าเก็บเงินผมเคยเห็นคุณลุงคนหนึ่งยืนในตลาดนัดของเก่าตรวจเหรียญสองบาทด้วยแว่นขยายเสียงเขาเคร่งขรึมแต่มีความสุขเขาบอกว่าของพวกนี้ถ้าเราไม่เก็บมัน ก็หายไปพร้อมความทรงจำของเราประโยคเรียบง่ายแต่เฉือนลึกถึงใจเพราะเมื่อคนรุ่นหนึ่งจากไปเรื่องราวของเขาก็หายไปด้วยแต่ถ้าเหรียญหนึ่งเหรียญเก็บเรื่องราวเหล่านั้นไว้มันก็เหมือนเก็บชีวิตของเขาไว้ส่วนหนึ่งนี่แหละคือเสน่ห์ที่ทำให้เหรียญสองบาทปี สองพันห้า กลายเป็นของสะสมที่ผู้ชายวัย สามสิบห้าถึงหกสิบห้า ให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่เหรียญที่มีสีสันฉูดฉาดไม่ใช่เหรียญ limited แบบทองคำไม่ใช่เหรียญที่ถูกโปรโมทแต่เป็นเหรียญธรรมดาที่ซ่อนไม่ธรรมดาเพราะมันคือเวลาที่จับต้องได้ตอนนี้การสะสมเหรียญกำลังกลับมาแรงในกลุ่ม มาผู้ใหญ่เพราะพวกเขารู้ดีว่าโลกอาจเปลี่ยนเร็วแต่เหรียญโลหะเก่าๆจะไม่เปลี่ยนมันจะยังคงเล่าเรื่องเดิมยังคงบอกเรื่องราวเดิมยังคงเป็นตัวแทนของช่วงเวลาที่ไม่มีวันย้อนกลับมาและนี่แหละครับเหตุผลที่เหรียญสองบาทปี สองพันห้า ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งดังยิ่งหายากยิ่งมีคนหาจนถึงวันนี้คุณรู้แล้วว่าเหรียญนี้ไม่ใช่แค่ของที่หลายคนเคยเมินมันคือของที่คนจำนวนมากเริ่มกลับมามองหาอีกครั้งและต่อให้คุณไม่เคยสะสมมาก่อนผมอยากให้คุณลองเปิดลิ้นชักเก่าๆในบ้านลองเปิดกล่องเหรียญเก่าลองหรือกระปุกหมูดูเพราะมันอาจมีเหรียญ ยอที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีค่ามันอาจมีเหรียญที่คุณไม่เคยคิดว่าจะมีราคาหรือมันอาจมีเหรียญที่จะกลายเป็นมรดกให้ลูกหลานและถ้าคุณเจอเหรียญสองบาทปี สองพันห้า สภาพเดิมๆไม่สึกไม่หายไม่บุบคุณอาจกำลังถือเหรียญที่มูลค่าแท้จริงล่าสุดคือ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท